สวัสดีค่ะ มาพบช่อง Moly tarot กันอีกแล้วนะคะ อ่ะแม่หมอจะไปหนูข้อเลยเนาะ ในสายตาคนที่เขาชอบคุณ เขาพูดถึงคุณว่าอย่างไร อ่า มาเลยค่ะ ในสายตาคนที่เขาชอบคุณ เขาพูดถึงคุณว่าอย่างไร ดูสิ เราเคยถามมาคนที่ไม่ชอบคุณพูดถึงคุณแล้วเนาะ อันนี้เรามาถามถึงคนที่เขาชอบคุณมั่ง ดูซิคนที่เขาชอบคุณน่ะเขามองคุณเป็นยังไง เขาพูดถึงคุณว่าอย่างไร อ่า แม่หมอจะเปิดอย่างละสองใบนะคะ มาใบแรกขอใบนี้จ้ะ อืม แล้วก็ใบนี้จ้ะ อุ้ย ห้าเหรียญ เป็นคนที่ <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไมใบแรกขึ้นห้าเหรียญแล้วขึ้นหกครับ ในสายตาคนที่เขาชอบคุณนะ เขามองว่าคุณไม่ได้มีหรอก เขามองว่าคุณเนี่ย ไม่ได้เป็นคนที่มีตังค์หรือ หรืออ่าถ้าพูดง่ายๆเรื่องความเก่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มองว่าคุณเก่งแหละ แต่ไม่ได้เก่งถึงขนาดแบบว่า ต้องช่วยเหลือคนอื่นได้หมดอะแต่กลับกลายเป็นว่าคุณช่วยหมดนะ ถึงคุณจะดูไม่มีดูเป็นคนที่แบบ ห้าเหรียญเนี่ยมันมันบ่งบอกถึงการที่ คุณไม่มีนะ เป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยมีกระตังอะเออพูดง่ายพูดแบบตรงๆเลยนะ คุณไม่ค่อยมีกระตังแต่ เป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่น ขึ้นกับหกคัพด้วย ถึงไม่มีตังแต่ช่วยเหลือคนอื่นจ้ะ ถึงไม่มีตังแต่ชอบอยากจะช่วย อยากจะไปเสนอหน้าช่วยเขาจ้ะประมาณอย่างนั้นเออนี่คือสิ่งที่คนที่เขาชอบคุณเขาพูดถึงคุณนะ เออแม่หมอไม่รู้ว่าคุณมีหรือไม่มีแต่ไพ่มันออกมาอย่างนี้แม่หมอก็ต้องพูดแบบนี้นะจ๊ะอ่าอ่ะต่อแล้วมีอะไรอีกจ๊ะก็คือเขาชมคุณนั่นแหละ ถึงจะเป็นคนไม่ร่ำรวย แต่เป็นคนดีจ้ะชอบช่วยเหลือสังคมจ้ะชอบให้ให้เรื่องดีๆกับสังคมจ้ะอะไรประมาณอย่างเงี้ย เป็นคนที่รักทุกคนจ้ะถึงจะเป็นคนที่แบบว่า <laughs> ไม่ค่อยจะมีก็คือประมาณนี้นะอ่ะต่อไป ขอใบนี้จ้ะ เอกวานขึ้นกับอะไร ใบนี้นะจ๊ะอุ้ย Temperance คนที่เขาชอบคุณเขามองว่าตัวคุณเนี่ย เป็นคนที่ ยึด ในความถูกต้อง ยึดในความจริง ยึดในความแบบว่า เหมือนเป็นคนที่มีไอเดียอะไรใหม่ๆด้วย แล้วก็เป็นคนที่เหมือนยึดยึดในไอเดียของตัวเอง เหมือนคิดว่าไอเดียของตัวเองเนี่ย มันสามารถไปต่อได้ ขึ้นกับ Temperance แม่หมอมองว่า ตัวคุณอาจจะย้ายหรือออกมาจากสิ่งเก่าๆ หรือผู้คนเก่าๆ หรือเพื่อนเก่าๆ หรือบ้านเก่าก็ได้นะ คุณอาจจะได้ย้าย คุณไม่ได้อาจแม่หมอมองว่าคุณย้ายแล้ว เพราะมันขึ้นเป็นตำแหน่งที่สามและสี่แม่หมอมองว่าตัวคุณเนี่ย มักจะทำให้คนอื่นเซอร์ไพรส์คนอื่นนะเหมือนเซอร์ไพรส์คนอื่น เซอร์ไพรส์แบบอยู่ดีๆเอ่อเหมือนจะไม่มีอะไรอยู่ดีๆ สมมติคุณทำงานอยู่ อยู่ดีๆอยู่ดีๆ ย้ายงานเฉย เราไม่บอกใครด้วย ไม่บอกใครงงเป็นไก่ตาแตกเลยแต่บางบางคนงงว่าเอ้า อะไรก็ยังเห็นคุณมาทำงานยังยิ้มแย้มอยู่ดีๆเอาอยู่ดีๆ ลาออกซะงั้น ลาออกแล้วย้ายไปทำที่อื่นด้วย หรือเผลอๆย้ายไปทำที่ ที่ที่แบบว่าอยู่ย้ายไปอยู่ที่อื่น ที่ที่แบบเขาคิดว่าคุณไม่น่าจะย้ายไปอยู่ได้ คุณกลับกลับกลายเป็นว่าคุณย้ายไปอยู่ได้ ประมาณอย่างนั้น หรือจะพูดการย้ายงานย้ายตำแหน่งก็ได้ แม่หมอมองอย่างนี้นะ เพราะมันอยู่ตำแหน่งที่สามและสี่เนาะ เพราะ Eight Wands อันนี้มันเป็น Eight Wands ที่แบบว่า เหมือนตัวคุณแบบเป็นคนที่เห็นตัวเองแล้วอะรักตัวเองอะเออ ประมาณอย่างนั้น เออ เหมือนหาสิ่งดีๆเข้าตัวเอง เหมือน เหมือนมอบสิ่งดีๆ อ่าไขว่คว้าสิ่งที่ดีเข้าตัวเองอะโดยการย้าย สมมติว่าที่ทำงานเก่าไม่ดี เพื่อนไม่ดีใช่ไหมก็ย้ายจ้ะ ย้ายเพื่อนออกไป ตัดเพื่อนออกไป อ่า ย้ายออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ เพื่อนบ้านใหม่ๆ ประมาณนี้อ่าแม่หมอมองงี้นะ อ่าต่อ Temperance อุ้ย การย้ายจ้ะ แต่แม่หมอมองว่าบางคนอะกำลังคิดก็ได้นะ เพราะ Temperance อันเนี้ยมันเหมือน ผู้หญิงคนเนี้ยเขากำลังนั่ง นั่งไขว่ห้างแล้วก็นั่งเท้าคางคิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะบอกว่าคุณอาจจะคิดอยากจะย้าย ย้ายงานหรือย้ายการทำอะไรสักอย่างก็ได้นะ เออแม่หมอมองอย่างนี้นะ อ่ะต่อไป อู้เห็นปะ พอบอกว่าเรื่องย้ายมาเลยจ้ะ สาม สามวานมาเลยเห็นไหม ขึ้นกับอะไร โอ้โห The Hermit โอ้โห นี่ขอขอเลี้ยงไพ่นิดนึงแม่หมอเหมือนโรคจิต แม่หมอมองอย่างนี้เลยนะอุ้ยมือแม่หมอไม่สวยเลยขอเปลี่ยนนิดนึง <laughs> อ่ะแม่หมอมองอย่างนี้ สามวานขึ้นกับ The Hermit คุณมีโอกาสย้ายจริงๆ หรือจะบอกว่าคุณกำลังย้ายก็ได้ หรือคุณอีกอีกไม่นานคุณกำลังจะได้ย้าย เพราะมันอยู่ตำแหน่งที่ห้าและหก คุณเหมือนเป็นคนที่เบื่อผู้คน คุณเหมือนเป็นคนที่แบบ ชอบเก็บตัว จะอดีตหรือปัจจุบันคุณก็ชอบอยู่คนเดียว คุณชอบเก็บตัว คุณเป็นเหมือนพวกเอ่อเด็กเนิร์ดอะอันนี้ อันนี้ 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 อันนี้เปรียบเฉยๆนะ คล้ายๆพวกเด็กเนิร์ดที่ชอบทำอะไรคนเดียว ชอบไปไหนคนเดียว ชอบ ชอบแบบไม่ชอบให้ใครมายุ่งอะประมาณอย่างนั้นอะตัวคุณอะเออ ประมาณอย่างนั้น แล้วแม่หมอมองว่าตัวคุณเนี่ยนะมีโอกาส ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ แล้วอยู่ที่ใหม่เนี่ย เดี๋ยวต้องดูแถวสองแม่หมอมองว่าคุณย้ายไปในครั้งเนี้ย มันเหมือนคุณเปิด เปิดโลก เปิดตา เออเปิดบททดสอบใหม่ก็ได้อะพูดอย่างงี้ เหมือนเหมือนเหมือนเปลี่ยนบททดสอบตัวเอง เหมือนกำลังไปสู่บททดสอบใหม่ แม่หมอมองว่าตัวคุณมีโอกาส จะเปลี่ยนตัวเองจากสิ่งสิ่งนี้นะ เมื่อก่อนเนี่ย คนที่เขาชอบคุณอ่ะเขามองเขาพูดถึงคุณว่าตัวคุณเป็นคนที่ชอบเก็บตัว เป็นคนที่แบบทำอะไรมักจะไม่บอกใคร อยู่ดีๆก็ไปเลยอย่างเงี้ย อยากจะออกก็ออกไปเลยแล้วหายไปเลย แล้วก็ไม่ติดต่อใครด้วย เพราะแม่หมอมองว่าคุณน่าจะเจอเรื่องมาเยอะนะ อาจจะมีปัญหาด้านการเงินด้วยในบางคน หรือบางคนอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน อ่า ที่เป็นเพื่อนแบบทำงานด้วยกันน่ะ เออ มีปัญหาด้านด้านแบบความรู้สึก หรือหรือด้านการเงิน มีมีปัญหาหมายถึงปัญหาเรื่องเงินกับเพื่อน อ่าแม่หมอพูดอย่างนี้ เออแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณ คนคนคนที่เขาชอบคุณอ่ะเขาเหมือนเขารู้ อืม เหมือนเขารู้ว่าคุณมีปัญหา กับเพื่อนด้วย เพราะเป็นเลขห้าคนในชีวิต ต่อไปแถวที่สอง เขาบอกว่าคุณเป็นคนชอบเก็บตัวชอบทำอะไรเหมือน แปลกแตกต่าง แบบพวก ปลีกวิเวกอยู่คนเดียว ชอบอยู่คนเดียว ไม่ไม่ชอบยุ่งกับใครอะไรประมาณเนี้ย อ่ะต่อไป The Fool ขึ้นใบแรก อ่ะ อีกใบหนึ่งนะจ๊ะ โอ้โห เด็กถือ เด็กถือถ้วยแต่เด็กถือถ้วยอันนี้ถือปลามาเลยอะ บ่งบอกถึงตัวคุณนี่เขาพูดถึงคุณยังไงรู้ไหม เขาพูดว่าคุณเป็นคนที่เหมือน ใครพูดอะไรก็ไม่ฟัง เป็นคนที่รักอิสระ เป็นคนที่ชอบทำอะไรตามใจตัวเอง เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ แต่ถามว่าคุณเป็นคนที่รักทุกคนไหม คุณเป็นคนที่รักทุกคนมากเลยนะ เป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือทุกคน ถึงจะช่วยเหลือแบบไม่ได้ตั้งใจช่วยเหลือ แต่คุณก็ตั้ง แต่คุณก็ช่วยเหลือเขาอะ คือ คือไม่ได้คิดว่าจะได้ช่วย แต่ แต่อยู่ดีๆกลายเป็นคุณเป็นคนไปช่วยเหลือเขาอะ เออ แม่หมอมองว่าคนอื่นที่เขาชอบคุณอะเขาพูดถึงคุณเรื่องนี้ เรื่องที่แบบตัวคุณเนี่ย ถึงจะเป็นคนที่แบบ เหมือนเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง หรือเป็นคนที่เอาแต่ความคิดตัวเอง แต่เป็นคนที่ชอบ ใส่ใจในความรู้สึกคนอื่นนะ อ่า ประมาณอย่างนั้น ใส่ใจในคำพูดของคนอื่น เป็นคนที่คิดมากในเรื่องคำพูดของคนอื่น อ่า แม่หมอมองงี้ ดูเหมือนจะไม่แคร์ใคร แต่เป็นคนแคร์คนนะ อ่า ที่เขาพูด อ่า ที่คนที่เขาชอบคุณ เขาเขาดูคุณออกนะ เป็นคนคิดมากอ่ะ เออ เหมือนประมาณแบบ เป็นคนคิดมาก เป็นคนที่มีอะไรแล้วไม่ค่อยพูด ชอบเก็บ แล้วก็ชอบอยู่คนเดียว เพื่อนจะชวนไปไหนก็ไม่ค่อยจะไปกับเขาหรอก อะไรประมาณเนี้ย อืม เขาพูดนะ เออ ประมาณอย่างนั้น อ่ะ ต่อไป ดูสิ ไพ่อันเนี้ยแม่หมอไม่ได้ใช้มาสักพักแล้ว วิ The Devil แล้วเขาพูดเรื่องนี้ของคุณด้วยนะจ๊ะ โอ้โห The Hang อันนี้ The Hang มูวูมู Woman เอ้ย แม่หมอก็ <laughs> ภาษาอังกฤษแม่หมอตก <laughs> เออ อ่ะ อย่าว่าแม่หมอแม่หมอไม่ค่อยเก่งอังกฤษ เออ อ่ะ The Devil ขึ้น <laughs> เออ อีตัวเนี้ย อีไพ่อันเนี้ย เอาอีกแล้วแม่หมออ่านไม่ได้เนี่ยเป็นอะไร The Hang Woman เออ แม่หมอมองว่าตัวคุณเป็นคนที่แปลก แปลกแต่ไม่แหวกแนวนะคะ แปลกที่แบบว่า คุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เป็นคนมีเสน่ห์กับ กับคนที่มักมีคู่อ่ะ หมายถึงว่า คนอื่นเขาพูดถึงตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบ แบบเขาเรียกอะไรนะ sex sex appeal อ่ะ เออ ประมาณนั้นอ่ะ แม้กระทั่งคนที่มีคู่อ่ะ คุณก็ ไปดึงเหมือนเอาไม่ใช่เอาเสน่ห์สิ ตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์กับคนแบบเนี้ย คนที่มีเมียมี มีเมียมีมีสามี เอ้ยมีภรรยามีสามีอยู่แล้วประมาณอย่างนั้น หรือมีแฟนอยู่แล้ว อ่าพอขึ้นกับ Devil อันนี้ Devil อันนี้มันเป็นเหมือนสามเนาะ อ่า มันอยู่ในตำแหน่งที่สามด้วย คุณเป็นคนมีเสน่ห์กับ เพศตรงข้าม เพศเดียวกัน แล้วก็คนที่มีแฟนด้วยนะ ไม่ใช่แค่เพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามอย่างเดียวนะ คนที่มีแฟนคุณก็มีเสน่ห์ เขาเรียก sex appeal อ่ะ เป็นคนเหมือน เหมือน ดูดูแปลกๆแต่แต่แต่แปลกของคุณมันไม่ได้แหวกอะเออแปลกของคุณมันเป็นแปลกที่แบบว่าเป็นเสน่ห์อะเออประมาณอย่างนั้นอ่าเพราะอันเนี้ยมันเป็นเหมือนผู้หญิงนอนแช่น้ำเนาะแม่หมอมองว่าตัวคุณเป็นคนที่มี sex ap sex appeal สูงอ่ะแม่หมอเป็นอะไรเนี่ยติดอ่างเนี้ย <laughs> เอออ่ะต่อ เนี่ยสิ่งที่เขาพูดคนที่เขาชอบคุณ เออคนที่เขาชอบคุณเนี่ยน่าจะมีหลายหลายคนที่เขาพูดถึงมันเป็นพลังงานรวมต้องอ่านกว้างๆนะจ๊ะเอออันไหนไม่ตรงกับคุณก็แสดงว่าไม่ใช่ของคุณ เอออ่ะต่อ อันไหนตรงก็ของคุณนั่นแหละอ่ะไปเลยจ้ะต่อโอ้โหคิงเหรียญอุ้ยแล้วเดี๋ยวก่อนนะใบแรก แสดงว่ามันต้องมีของใครใบแรกขึ้นมาใบแรกข้างบนน่ะคุณสังเกตไหม ใบแรกข้างบนห้าเหรียญห้าเหรียญคือคนอัตคัดเรื่องเงินนะแต่ อยู่ในตำแหน่งที่ห้าใบที่สองอันนั้นอาจจะเป็นอดีตคุณก็ได้ เออเขาอาจจะพูดถึงอดีตคุณแต่ปัจจุบันคุณรวยนะจ๊ะ อ่ะอยู่ในแถวสองด้วย อยู่ในตำแหน่งที่ห้าและหก คุณเป็นคนร่ำรวยแต่ไม่ทำตัวร่ำรวยคุณเข้าใจสิ่งที่แม่หมอพูดไหม คนที่เขาชอบคุณเขาดูออกนะว่าคุณเป็นคนที่รวยนะ อาจจะไม่ได้รวยแบบรวยเงินรวยทองก็ได้อาจจะรวยเสน่ห์ก็ได้ รวยความแบบดูผู้ดีดูแบบเป็นคุณนายคุณชายในบางคนนะ อ่าในบางคนอาจจะรวยจริงแต่บางคนอาจจะไม่ได้รวยด้านนั้นอาจจะรวยความสุขก็ได้ แต่ทำทีแบบทำให้คนอื่นคิดว่าไม่ได้รวยหรือทำให้คนอื่นคิดว่า ไม่มีความสุขประมาณนั้นนะเออมันมันมีหลายพลังงานแม่หมอต้องพูดแบบนี้นะขอพูดกว้างๆอืมเพราะว่ามันเป็นพลังงานรวม ในบางคนก็รวยจริงแหละเขาพูดคนที่เขาชอบเขามองว่าคุณรวยอ่ะ คุณรวยหรือไม่รวยแต่เขามองว่าคุณรวย หรือจะบอกว่าสิ่งที่คุณก้าวไปข้างหน้าเนี่ยเพราะมันขึ้นขึ้นกับไอ้ตัวสามทีด้วย อ่าเป็นคนที่แปลกแปลกแหวกแนวแต่แปลกของคุณมันไม่แหวกอ่าเข้าใจไหมแปลกของคุณมันทำให้คนอื่นมองว่าคุณดูแบบ ล่ำซำดูรวยเป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายประมาณนี้เพราะถ้าคุณได้ไพ่คิงเหรียญอ่ะนี่คือปัจจุบันของคุณ คนที่อื่นคนอื่นคนอื่นในเมื่อก่อนอาจจะมองคุณแบบนี้เผลอๆคนคนนั้นอาจจะมีความเป็น มีอาจจะมีบางคนที่อายุน้อยกว่าคุณที่เขาชอบคุณแล้วเขามองคุณแบบนั้นเขาดูว่าคุณร่ำรวยถ้าไม่ร่ำรวยก็ชีวิตมีความสุขมีชีวิตที่ดีแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อน เพราะอันนี้มันเป็นใบแรกเนาะแม่หมอมองว่าเมื่อก่อนคุณอาจจะดูไม่ร่ำรวยหรือดูไม่มีความสุขแต่ปัจจุบันคุณร่ำรวยนะจ๊ะแต่ตัวคุณไม่เคยเปิดเผยเพราะมันอยู่ในตำแหน่งนี้ ตัวคุณเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะทำทีเป็นคนเหมือนแบบไม่มีตังค์หรือไม่มีความสุขแต่จริงๆมันไม่ใช่นะจ๊ะอันนั้นคุณทำให้เขาคิดแบบนั้น คุณเป็นคนฉลาดอะขึ้นกับ The Hermit ด้วยเพราะอะไรเพราะคุณไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับคุณไม่อยากไม่อยากให้ใครมาสุงสิงคุณคุณไม่ชอบสุงสิงกับใครเนี่ยเป็นคนเก็บตัว เพราะถ้าขึ้นขึ้นกับไพ่เหรียญเนี่ยขึ้นกับ The Hermit ดิขึ้นกับตัวนี้ด้วย เออตัวคุณมันเป็นเหมือนเนี่ยคุณคุณสังเกตตัวไพ่ดิ ตำแหน่งที่ห้าคือชีวิตคุณใช่ไหมอ่า คนรอบข้างที่เขามองมา ตำแหน่งที่หกเนี่ยมันพูดถึงอดีตคุณก็ได้ อ่า หรือพูดถึงเมื่อก่อนคุณทำตัวยังไง คุณทำตัวเหมือนเป็นเด็กเนิร์ดอ่ะ อันนี้คล้ายๆเด็กเนิร์ดไหมนั่นแหละ เป็นเพราะว่าคุณไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับคุณ เพราะมันขึ้นขึ้นกับ The Hermit คุณเป็นคนไม่ชอบไม่ชอบเข้าสังคมอ่ะพูดง่ายๆ แต่ถามว่าคุณเข้าสังคมได้ไหมคุณเข้าได้นะ แต่คุณแค่ไม่ชอบ เป็นคนที่แบบว่ามีความเป็นตัวเองสูง หรือจะพูดง่ายๆ คุณอาจจะเป็นคนเหมือนพวกแนว in introvert อะไรอย่างงี้ก็ได้ อ่า แต่ introvert ไม่ใช่ introvert เป็นทำร้ายคนอื่นอ่ะเออเป็น introvert ที่แบบเก็บตัวอยู่กับตัวเองคนเดียวประมาณนั้น เออ นี่คือตัวคุณที่คนอื่นเขาพูด อ่ะ ต่อไป อีกสองใบจ้ะ มา อีกสองใบ อุ้ยไพ่มันไอ้นี่เนาะแม่หมอก็ เนี่ยเห็นไหมแม่หมอชอบสับแล้วมีปัญหากับไพ่แหละ อ่ะ อย่าว่าแม่หมอ เพราะว่าแม่หมอก็สับไพ่ไม่ก็เก่ง อ่ะ ต่อไป โอ้โหเด็กถือ อืม เด็กถือดาบ แต่ดาบอันนี้เป็นดาบหัวใจ เอ้ยเป็นดาบ เป็นดาบไอ้นี่ เป็นดาบดอกกุหลาบ แม่หมอมองอย่างงี้ คนอื่นคือที่เขาพูดถึงคุณ คนที่เขาชอบคุณนะ เขาก็ยินดีกับคุณ แต่การยินดีของเขาเนี่ย แม่หมอมองว่ามันมี มันมีพวกแอบแฝงนะ มันมีพวกแอบอะอีแอบ อ่าทำดีเหมือน เหมือนรักคุณ ทำทีเหมือนชมคุณ แต่ถามว่า เพราะเราถามว่าในสายตาคนที่เขาชอบคุณ เขาชอบคุณแหละ แต่ด้วยความที่คุณมันโดดเด่นเกินไป ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีออร่า คุณอย่าลืมนะ คุณมีไพ่ The Devil ด้วย คุณมี sex appeal อะอย่างที่แม่หมอบอก แล้วแถมใบสุดท้ายขึ้น Three Cup ขึ้น Three Cup ขึ้นกับเด็กถือดาบอะมันบ่งบอกเลยว่าตัวคุณเป็นคนที่ ดูเหมือนอย่างเงี้ย แต่พอเอาเข้าจริง ๆอะเป็นคนร้ายอะเป็นคนที่แบบร้ายเงียบร้ายลึก แค่ไม่เอามาใช้เฉยๆ แค่แบบ หรือจะพูดอีกอย่างก็คือเหมือน เหมือนเป็นคนที่เหมือน มีความฉลาดอยู่ในตัวเอง รู้ว่าจะเอาเอาเรื่องเอาความฉลาดตัวเองมาใช้ตอนไหน รู้ว่าการที่จะไม่ให้ใครมาเข้าหาเนี่ยต้องทำตัวยังไงนี่ไง ต้องทำตัวแบบนี้ อ่า แต่ถามว่าเข้าสังคมได้ไหมเข้าได้นะจ๊ะ ตัวคุณมีหลายแบบในร่างอ่ะพูดง่ายๆ ประมาณอย่างนั้น มีทั้งดี มีทั้งร้าย มีทั้งเฉียบ มีทั้งคม มีทั้งเจ้าเล่ห์ก็มี คุณมีหมดนะ อยู่ที่จังหวะ และเวลาที่คุณจะเอามาใช้มากกว่า แม่หมอมองอย่างนี้นะเออแล้วตัวคนอื่นที่เขาชอบคุณเขาก็พูดเรื่องนี้แหละจ้ะ แล้วแม่หมอมองคนที่เขาชอบคุณมีบางคนเพราะมันขึ้นตำใบแถวที่สามตำแหน่งที่หนึ่งแม่หมอมองว่าใบที่หนึ่งนะแม่หมอมองว่าคนที่เขาชอบคุณบางคนเขาก็ชอบคุณแหละ แต่เขาก็มีความแบบหมั่นไส้คุณเล็กๆอ่ะเหมือนแบบพวกแอบอ่ะพวกอีแอบพวกแอบแฝงประมาณนั้น อืมมันมันมีแหละคนที่ชื่นชม แต่ชื่นชมคุณมันไม่ได้ชื่นชมแบบ จะมาทำร้ายคุณอ่ะมันมันเป็นชื่นชมแบบอิจฉาหน่อยๆอ่ะเออประมาณอย่างนั้นอิจฉาในความที่คุณแบบเก่ง คุณคุณเป็นคนมีหลายสไตล์ มีหลายรูปแบบมีมีอะไรให้น่าค้นหาเหมือนไพ่ใบเนี้ยสังเกตไหม Three Cup เนี่ย มันบ่งบอกถึงตัวคุณเป็นคนที่เหมือน จะบอกว่ามีสามตัวตนก็ได้นะ อันนี้อันนี้เปรียบเฉยๆนะ อ่า เป็นคนที่แบบร้ายก็ได้ ดีก็ได้ ใจดีก็ได้อ่าเฮฮาก็ได้ ดูร่ำรวยก็ได้ ดูฉลาดก็ได้ ดูไม่ฉลาดก็ได้ประมาณเนี้ย เหมือนทำได้หมดเลย เหมือนเป็นเป็นคนเดียวที่สามารถเปลี่ยนได้หลายรูปแบบ เปลี่ยนได้หลายหลายหลายพลังงานประมาณนั้น เปลี่ยนได้เพื่อที่จะ ถ้าสมมติว่าอยากให้คนนี้เข้าหาก็จะเปลี่ยนไปอีกพลังงานหนึ่ง อยากให้คนนี้ออกห่างไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายก็จะเปลี่ยนไปอีกพลังงานหนึ่งประมาณอย่างนั้น เป็นคนที่ฉลาดฉลาดแบบมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเผลอๆฉลาดฉลาดตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วคนคุณนะตัวคุณ อืม แล้วคนที่เขาชอบคุณเนี่ยเขาก็ชมคุณอ่ะ อืมมันมีคนชอบคุณเยอะนะ ถามว่าเยอะเยอะ แต่ถามว่ามีคนไม่ชอบคุณไหมมีนะ เพราะว่าแม่หมอเห็น มันมีไพ่ห้าเหรียญใบแรกเนาะ มันบ่งบอกถึงการที่มีคนไม่ชอบคุณเหมือนกัน อืม ด้วยความที่คุณแบบ บางคนก็อาจจะมองว่าคุณต่ำต้อยกว่าเขาอะแต่จริงๆ คุณไม่ได้ต่ำต้อยนะจ๊ะ อดีตเขาอาจจะมองงั้น แต่ปัจจุบันเขารู้แล้วว่าคุณไม่ได้ต่ำต้อยนะจ๊ะ คุณไม่ได้ คุณไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาคิดนะจ๊ะ อ่า คุณเป็นคนมีความสุขนะจ๊ะ เมื่อก่อนเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนไม่มีความสุข เป็นคนที่ต้องให้ใครมาช่วยเหลืออะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ปัจจุบันเขาเห็นแหละ เขารู้แล้วว่า อ๋อ คุณแสดงให้เขาเห็นเอง แบบที่คุณอยากให้เขารู้ อยากให้เขาเข้าใจในแบบนั้นนะคุณก็แสดงแบบนั้นประมาณเนี้ยเออ คนที่เขาชอบคุณเขาก็เหมือน เอฟ ซี คุณคนหนึ่งอะเออ แล้วเขาก็จะคอยดูคอยสังเกตคอยมองว่าคุณเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ย เออแม่หมอมองนะ เออนี่ก็จบแล้วเนาะ จากที่เหมือนไพ่สื่อออกมาว่าเขาพูดถึงกับคุณพูดถึงคุณเรื่องอะไรนะ คนที่เขาชอบเนาะ อ่านี่ก็จบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่หมอแล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ส่วนใครที่ support ค่าครูแม่หมอเนาะแม่หมอก็ขอบคุณมากๆ สิ่งที่ให้แม่หมอมาก็ขอให้คุณได้รับกลับไปมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ